สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับคอลัมน์จัดเด็คใหม่ง่ายจุงเบยนะก็ตามคำเรียกร้องนะ มีหลายคนอยากจะให้จัดจากชุด KD 12 นะครับ Dragon Eye แต่ดูจำนวนการ์ดแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะหลากหลายเท่าไหร่นะครับแอดมินก็เลยแนะนำนะมาเป็นชุดของ KD EX 18 แทนนะก็เป็น Dragon Eye เล่นได้เหมือนกันนะแล้วก็มีความหลากหลายของการ์ดที่จะใส่ใน deck มากกว่าด้วยเนาะ ก็ KD EX 18 นะก็กล่องละ 59 บาทนะครับ ในชุดนี้ก็ใช้เพียงแค่ 2 กล่องนะก็จะ จัด deck เล่นกันได้เลยเนอะในกล่องนะก็จะเป็นสาย Dragon Eye เนอะ flag Dragon Eye นะ อ่ะก็อย่างแรกเลยนะที่เราจะใส่เนะก็คือเป็นอาซีดาฮาก้านะครับมังกรมารแห่งความตายนะ4ใบนะครับ แล้วก็เป็น buddy ด้วยเลยนะเป็น 5 ใบเนอะก็เวลาตีก็คือตีทั้งสนามแล้วก็ตี life ด้วยเนอะแต่ถ้าเกิดคู่แข่งเสีย life ด้วยเนี่ยก็จะยิง item ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ก็คือ ตี life แล้วก็ทำลายด้วยนะ ทำลาย item เลยก็คือตี life ตี เมื่อมีการนี้สร้างความเสียหายเนอะ ถ้าเกิดยิง life ได้เนี่ยก็จะทำให้คู่แข่งต้องเสีย item ด้วยนะทุกใบเลยนะถ้าเกิดเป็นดาบคู่ก็คือเสียดาบคู่เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวหลักของ deck นี้นะก็4ใบนะ บัลลังก์มังกรนะบัลลังก์มังกรนะก็ทำให้เราลงไซส์4ของ RC ดาฮาก้าเราได้นะครับก็4ใบนะ ก็ การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยเนอะไม่ถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือรวมถึง item ด้วยนะแล้วก็ความสามารถนี้ไม่ถูกยกเลิกด้วยนะครับ ต่อไปครับกับซักฮาร์กนะซักฮาร์กก็ สามารถจ่าย life 2หน่วยหา RC ดาฮาก้าหรือว่าหาบัลลังก์มังกรก็ได้นะก็เป็นใบที่เอาไว้หาของนะครับ ดาบอันนี้ใส่3ใบพอนะเอาควาต้ากาเนฟนะครับก็ตี6 life นะตีใส่ตัวที่มี soul guard ก็จะยกเลิกความสามารถ soul guard นั้นไปนะครับนะตี6 life power 12,000นะครับถือว่าเยอะเกินยุคนั้นมากๆเลยนะ โล่มังกรนะครับโล่มังกรฟ้า นะโล่มังกรเขียวนะนี้อย่างละ4ใบส่วนโล่มังกรดำ2ใบก็พอแล้วนะไม่งั้นจะ หลายโล่เกินไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่มีในกล่องอื่นนะก็ Dragon Barrier นะครับ เมื่อ monster size 2หรือสูงกว่าในสนามเราถูกทำลายนะจะยังคงอยู่ในสนามนะครับก็เวลาจะตีนะเวลาโดนตีแล้วจะตายเนี่ยก็คือใช้นะครั้งต่อไปก็คือครั้งเดียวนะครั้งต่อไปที่ถูกทำลายนะก็เวลา RC ตายเนี่ยใช้ใบนี้ปุ๊บ RC ตายก็คือยังอยู่ในสนามแต่เราจะได้ดาบอควาต้ากาเนฟมาติดด้วยนะ เท่ากับว่าฝ่ายตรงข้ามก็ถูกกดดันน่าดูเลยนะว่า จะโดนอาซีดาฮาก้าเนี่ยตีล้างสนามอีกรอบหนึ่งนะครับ มังกรสวรรค์สร้างโลกนะครับ อันนี้ก็4ใบนะ ก็จ่าย2 life เพื่อจั่ว2ใบนะครับ เป็นของ Dragon เนอะ แล้วก็อันนี้นะครับตำนานราชันมังกรนะครับ ได้ life ได้ gauge ได้จั่วเนอะนะอันนี้ก็4ใบเหมือนกันเนอะ โอเค ก็ต่อไปนะก็ใน deck นี้นะก็จะมี สายของแดนชำระมาด้วยนะครับ ก็ ถ้าเราจะใส่แดนชำระเนอะก็เล่นได้เหมือนกันเนอะก็นี่นะครับแม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระครับเดมิออสซอสดากอนนะครับก็ใช้ใน turn ของเราเท่านั้นนะทำลายอัศวินแดนชำระใบอื่นหนึ่งใบก็จะได้ stand นะก็สามารถตีได้นะตีได้หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็นี้นะครับกับอัศวินแห่งแดนชำระ Silver Staff Dragon นะครับก็เป็น power 5,000 เนอะก็สามารถใช้เป็นแดนชำระของ deck นี้ได้เหมือนกันนะครับ Silver Staff ก็ใส่3ใบเนอะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นไซส์1เนอะก็ Sword Breaker Dragon นะครับก็ใส่ไว้3ใบเนอะบางคนถามบอกว่าทำไมไม่ถึงไม่ใส่ไซส์0เนอะไซส์0เนี่ยจะลงได้ต้องมีแดนชำระในสนามก่อนเนอะในกรณีที่มันไม่มีอยู่เนี่ยแล้วเราจะลงเป็น ตัวในการอัญเชิญอาซีดาฮากาเนี่ยพวกนั้นจะใช้ไม่ได้เลยนะก็คือใช้เป็นไซส์1นะครับยังไง formation ของเราก็เป็นไซส์4อยู่แล้วเนอะ ไซส์4อยู่แล้วก็สามารถที่จะลงเป็นไซส์1ไซส์1ไซส์2เงี้ยก็เพียงพอกับการปิดตีปิดเกมได้เนอะแล้วก็อันนี้ครับเป็นใบจั่วของแดนชำระเนอะก็ถ้าเกิดเรา ride ได้รับความเสียหายใน turn คู่แข่งนะครับร่ายการ์ดได้เมื่อได้รับความเสียหายใน turn คู่แข่งเนอะก็จะได้จั่ว1ใบเนอะถ้าเกิดเรามีแดนชำระด้วยก็จะได้จั่วอีก1ใบนะครับ อันนี้ถ้าจั่วมาแล้วนะจังหวะที่จั่วมาแล้วได้ใบตัวเองอีกก็สามารถใช้อีกได้เหมือนกันนะเพราะว่ายังอยู่ใน step ของเมื่อได้รับความเสียหายใน turn คู่แข่งนะครับ อันนี้ก็เป็น decklist นะที่จัดใช้2กล่องนะแต่ถ้าเกิดใครนะไม่อยากจะจัดแบบที่ใช้แดนชำระนะจัดแบบไม่ใช้แดนชำระแอดมินก็ มีแนะนำให้เหมือนกันนะถ้าไม่ใช้แดนชำระเนี่ยก็คือพึบพึบพึบนี่อันนี้6ใบ นะนี่ออกไป10ใบเนอะ ออกไป10ใบอันนี้สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้แล้วมันดียังไงก็คือเป็นการ์ดจั่วธรรมดานี่แหละนะการ์ดจั่วก็คือจั่ว1ใบแล้วก็มาเปลี่ยนมือนะใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนอะทำให้เราสามารถเอามาเล่นได้เนอะ กรณีที่เราไม่ใช้แดนชำระเนอะอันนี้ก็ยังคงอยู่2ใบนะครับ เราจะเพิ่มนี้ครับมังกรเมคาจันทาน้ำค้างนะครับจ่าย2 gauge และจั่ว3ใบและทิ้งการ์ด2ใบเนอะไล่ได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn เนอะกันจะใส่4ใบ และอีกแบบหนึ่งก็คือ วัฏจักรมังกรเนอะจ่าย life 2หน่วยได้4 gauge นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสายของการเล่นอาซีดาก้าเนอะแบบเต็มสูบเลยนะเราไม่เน้นสายอื่นเลยนะก็คืออย่างอื่นนี่คือ ไม่มีให้ลงนะเป็นเวทมนต์อย่างเดียวเลย แล้วก็เล่นอาซีดาฮาก้าลงดาบปุ๊บแล้วก็หาทางลงอาซีดาฮาก้าใบใหม่ให้ได้เนอะอันนี้ถามว่าใช้ได้ยังไงก็คือเอามาเปลี่ยนมือเนี่ยแหละ ก็คือเวลาเสีย life เนอะตีมาเสีย life ก็คือใช้แล้วก็จั่วหนึ่งใบปกติเนอะไม่ได้หวังอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ตามแบบฉบับจัดเด็คใหม่ง่ายจุงเบยนะ ถ้าใครอยากจะจัดนะก็ใช้เพียงแค่ KDEX18 นะครับ เพียงแค่ 2 กล่องก็จัดกันได้เลยเนอะหรือว่าจะซื้อแบบจัดกันไปเล่นกันก็ได้นะอันนี้ ถ้าอยากจะดูก็เอาไป จัดกันได้นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดู combo ของ deck นี้กันดีกว่านะ formation สุดแกร่งของ deck นี้นะครับ ก็คือเป็นไซส์4เนอะเราลง อัดได้ไซส์2ไซส์1ไซส์1อย่างนี้ได้เนอะแล้วก็ติดดาบเนอะก็ตีครั้งแรกก็คือนี่ตีครั้งหนึ่งตีครั้งที่2ตีครั้งที่3แล้วก็ทำลายอันนี้ มัน stand ตีครั้งที่4ทำลายอันนี้ stand ตีครั้งที่5แล้วนี่ก็ตีครั้งที่6เนอะก็เป็น formation ที่ทำให้เราตีรอบได้เยอะมากๆเลยเนอะก็ตีได้ถึง 6 รอบใน turn เดียวนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนอะอยากจะให้แนะนำอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนอะเดี๋ยวก็พิจารณาแล้วก็ลองมาจัดกันดูนะครับสำหรับวันนี้แอมิโนปอกับชุด KDEX 18เนอะก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ